โอเคครับ โอเคหลังจากที่เรา นะครับกรอกข้อมูลนะครับให้นักเรียนนักเรียนกรอกข้อมูล สำหรับ นักเรียนนะครับ ผู้ปกครองเสร็จแล้วนะครับ เราจะแปลงข้อมูลนะครับ ในการประเมิน SDQ ของนักเรียนนะครับ ที่เราจะแปลงข้อมูลจาก Google Sheet นะครับให้มันเป็นอยู่ในรูปของ ไฟล์เอกสารนะครับ โอเคครับ วิธีการก็คือเราก็มาเลือกคนแรกนะครับ ชึบ เสร็จแล้วนะครับเราก็มา มาคัดลอกนะครับ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ของ ของโฟลเดอร์ที่เราจะให้เอกสารนั้นมาเก็บไว้นะครับก็คือตัวนี้นะครับนะ ก็มา เสร็จแล้วนะครับเราก็มากด สร้างเอกสารแปล SDQ นะครับกดเริ่มต้น มันก็จะถามว่าโปรดตรวจสอบแน่ใจไหมนะครับว่า คลิกรายชื่อตำแหน่งถูกเริ่มต้นถูกต้องนะเราคลิกไปแล้วนะคนแรก นะครับเลขที่หนึ่ง นะแล้วกดใช่ กดใช่เสร็จแล้วจะถาม ไอ ดี ของโฟลเดอร์นะครับแล้วก็ วางครับเราได้คัดลอกมาไว้แล้วเมื่อกี้ครับ โอเคครับวางเสร็จแล้วเรากดตกลงครับปั๊บ เนี่ยมันก็กำลังเรียกใช้สคริปต์ ตอนนี้ไปแล้วนะครับเราก็มาเช็คตรงนี้นะ นี่ครับเริ่มมาแล้วนะครับ นี่ครับ ข้อมูลเริ่มเข้านะครับเริ่มแปลงข้อมูลมาแล้วนะครับ เริ่มดึงข้อมูลจาก Google Sheet นะครับ อ่าเข้ามาเป็นเอกสารนะครับ เป็น Google Doc นะครับ Google Google Doc เราสามารถที่จะส่งออกนะครับส่งออกให้ไฟล์ Word นะครับเซฟเป็นไฟล์ Word เสร็จแล้วเราค่อยแปลงเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้หรือจะปริ้นเลยก็ได้นะครับ สะดวกมากๆเลยนะครับ นะครับ ประหยัดเวลาแล้วก็ลดนะครับ ลดเวลาได้เยอะเลยนะครับ เราแค่กรอกข้อ นะแล้วก็ ใส่สคริปต์เข้าไปนะครับนี่ ครับ นักเรียนมีอยู่ สี่สิบสี่ คนนะครับเราก็ แปลงครั้งเดียวเลยนะครับไม่ต้องมานั่งพิมพ์ทีละคนนะครับอ่า จะได้ไหมนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ โอเค แล้วก็ไปดูนะครับว่าข้อมูลเด็กมาไหมนะครับ ชึบ อ่า มาอยู่นะครับอ่านะครับมาแล้วนะครับข้อมูลมาแล้ว อ่าข้อมูลมาแล้วนะครับทันทีเลยนะครับ นะครับ กำลังสร้างฟอร์มเด็กไปแล้ว นี้ ตัวที่เราสร้าง สร้างแบบไว้ จะสร้างแบบใหม่มันจะยังไม่มีชื่อนักเรียนนะ อ่า ทีนี้ถ้าเราแปลงแล้วเราจะเข้ามานักเรียน ข้อที่เท่าไหร่เป็นได้เท่าไหร่ แปลงให้เราดู นะ